สวัสดีค่ะ มื้อนี้เอิ้นพามาหาหน่อไม้เด้อจ้ะ นี่จะปลา อัน บ่ไกลจากบ้านปานใดดอกจ้ะนี่จะปลาจ้ะ ยาวไปพูนน่ะเนาะ อ่า ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย อุ้ย เพิ่นหนีบไหมจ้ะ เอิ้นก็เลยตัดออกให้เพิ่นเนาะจ้ะอือ มึงแม่บ่งามดอกแต่ว่าอันตัดออกให้เพิ่นเนาะจ้ะ จ้ะ โอ้เห็นบ่เนาะ เอิ้นก็มองบ่เห็นไหมจ้ะอัน เพิ่นต้องแดดเนาะจ้ะ โอ้ยขอโทษเด้อเอิ้นสิพาสไลเดอร์เลยได้ปัดนี้ <laughs> นี่แม่นอนนึงแหม คือ เห็นกับเอิ้นอยู่บ่เนาะเนาะ คืออยู่มุมเถอะล่ะอ่า ขอโทษขออภัย พาสไลเดอร์แล้ว อึบ แม่จ้ะงามงามนอนนี่เนาะจ้ะ โอ้ย เขาอยากไรเอิ่นตัวนี้ โอ้สิเอาได้บ่เนาะบัดนี้ จักติดอีหยังบ่เดี๋ยวก่อนเด้อจ้ะ มื้อนี้อันนี่จ้ะเห็นมั้เนาะ อันโอ้ย เพิ่นออเดอร์หน่อไม้สั่นเนาะจ้ะ โอ้ งามไหมจ้ะ ว่ะ ให้เบิ่ง <laughs> เอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ยจะเข็ดยังบุเอินก็ได้ เออ เออ โอ้ยยังบ่มีแห้งเลยแม่เนาะ กาแฟก็คือกินมาแล้ว เออนั่นดู เออ นี่ดิ เนาะ <laughs> เบิดแห้งไหมจ๊ะ อยู่ในหูผลไหมจ๊ะ ขอโทษเด้อจ้ะมือเอินบังเนาะจ้ะ เพิ่นอยู่ในหูเนาะจ้ะ <laughs> เพิ่นมักหูตัวหน่อไม้ในใหญ่หลาย อือ อือ นี่ ได้มาแล้วได้มาแล้ว งามหลาย เสียมเอินติดอีหยังล่ะโอ้ย อึบ อึบโอ้ กุกนี่ นี่จ้ะ งามหลาย โอ้ย ผูมันนึงไหม จ้ะ ตุมุอยู่จ้ะงาม โอ้ย เออ นี่จ้ะตุมุเนาะจ้ะ เปิดเจียวจังไดเนาะนี่แม่ งามก็งามอยู่ในน้ำ โอ้ย งามหลาย ขาวจั่ว จะจบผู้งามแท้ อึบ อึบโอ้ งาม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 หลายงามหลายเนาะนี่ ขาวจั่วเลยพูดนะ โอ้แกงหวานนี่เนี่ย โอ้ บ่แม่นเลย <laughs> เออ โอ้ย มือเอิ่นบ่แม่นเด้อจ้ะ โอ้ย เสียมบ่ค่อยเข้าไหมจ้ะ โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ยกล้องเงินกระลมได้มาเนี่ย โอ้ยเนาะขอโทษเด้อจ้ะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ <laughs> เป็นไปทั่วแล้วเอิญ เอ้ย เออ นี่แหละอันเหตุผลที่เอิญบ่ค่อยใส่เสียมเนาะจ้ะ อืม สับบ่แม่น เห็นบ่เนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ นี่จ้ะงามๆเนาะ โอ้ย <laughs> โอ้มีสองหนอตัวจ้ะ เหลืออีกหนอหนึ่งอยู่ลุมเห็นไหม โอ้ยงาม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  เอาจังไหนล่ะบัดนี้ เออ นี่ เพิ่นซ่อนกันอยู่เนาะจ้ะ โอ้ย เดี๋ยวก่อน อุ๊บโอ้ยต่ำกล้อง เอิญก็ต่ำแต่กล้องเด้อจ้ะโอ้ยขอโทษขออภัยน้ำหลายๆจ้ะ อืม เพิ่นตั้งยากเนาะจ้ะ <laughs> ต่ำแต่กล้องเอิญกะ คักหลาย อึบ โอ้เพิ่นดักลงดินพุ่นจ้ะ อึบ ไงตุมูอยู่ตัว เอาขึ้นมายังไงล่ะบัดนี้ โอ้ย เดี๋ยวอันตั้งจังหวะก่อนเด้อจ้ะ <laughs> มีจังหวะนำดิเอิญโอ้ เออ มีใส่ละบัดนี้เออ โอ้ยแตกเบิดแล้วนะ เออเออเออโอ้ แตกเบิดไหมจ้ะคุณอ่ะ อยู่ใต้ขี้ดินเห็นไหม มีใส่เนาะบัดนี้ เออ มุดดินมานี่ไหม เออ มาที่เห็นทับเพิ่นเนาะจ้ะ เออ โอ้ คุณอ่ะ เมื่อกี้เห็นทับ ใหญ่อยู่จ้ะ เดี๋ยวก่อนเด้อเอิญเอาให้เบิ่งเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นแตกไปแล้วล่ะนี่จ้ะ นี่เมื่อกี้เห็นทับหลาย <laughs> เห็นมั้เนาะเอิ้นเขาว่าได้จ้ะ อ่อนอ่อนไหมจ้ะ สุกมันหนึ่ง งามงามไหมจ้ะนี่ โอ้ งามหลาย คุณน่ะ เอิ้นว่าสิพ่อเลยเด้เนี่ย นี่เด้อเอิ้นมาหาปลากล้วยนี่ล่ะ โดนละบ่ได้มาเนาะจ้ะ เอาไปเบิ่งผลงานกันเลยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อันเป็นนอนั่งดินขาวๆงามๆจั่วๆเลยจ้ะอืม งามหลายมีหน่อยมีใหญ่เนาะจ้ะ อันถ้าจังใดคลิปนี้เอิ้นก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอิ้นขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เมตตาเอิ้นเนาะจ้า สวัสดีค่ะ